คุณ
อะไร
<laughs> กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออยังไง นี่ขึ้นแล้วเนี่ยอะไรสด
ยืนใกล้ดิยืนใกล้ดิ สามคนรุมมันเลยตีตีมันให้ตีตีให้มันตาย เออแล้วก็ปวดขี้จูงมันเลย
สามคนพอดีเลย
เนาะ มอไซค์ เอาหมอเอาหมอ
โอ้โห
มอไซค์ แล้วก็อยู่นานอยู่ว่าเมียจิน ไม่ได้อยู่ทางนี้ เฮ้ยได้อยู่จีนไหม แต่เมีย ทำไม มีเมีย
โอ้ย อี
โอ้ย สองสอง พี่โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวสมานก็บอกว่า พูดไปเลยว่าไฟนี้แสงมณีไม่ควรชูเจริญแล้ว ลุมทีละสามครับ
รวมทีละสามครับ เขาบอกรัดเอวพี่เขาบอกให้ลงล่าง
ลงล่างไม่ได้ลงล่างเสียการ
ให้ปั้มทั้งวัน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เย็นกี่โมงแล้ววะ กี่โมงแล้ว กี่โมง วิเก้าร้อยแล้วพี่ เก้าร้อยคนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะวันละ เฮ้ย ผมยอมโดนแทงแทนแสงก็ได้ครับ
เออมาบ้าครับมาบ้าครับ
เก้าร้อย
สวัสดีเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านแล้วครับดูแสงมณีนะครับวันนี้ แสงมณีว่าไม่กลัวนะครับชูเจริญไฟนี้ แสงมณีครับหน้าเขียวๆนะครับดอกนี้ เอาละครับเขาเลยเขาเลย สวัสดีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าท่านนะครับ จะเสียอาการนะครับแสงมณีจะลงเอวนะครับผม เด้งแล้วนะครับ ใครสวัสดีครับใครบอกว่าจะลงล่างนะครับ สวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับสวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับ สวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับ แสงมณีตัวนี้แล้วนะครับ โดนดอกนี้ยวบเลยนะครับ เดินแทงแล้วโอ้ยพิเตะด้วยครับ แทงโหดเกินนะครับ ครับ แทงแล้วนะครับแสงมณีก็โดนแล้วนะครับ ขวางแล้วนะครับ ขวางแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ สวัสดีหนึ่งพัน สองท่านแล้วครับ แสงมณีแรงดีไม่มีตกนะครับ แสงมณีแรงดีไม่มีตกนะครับ ปั๊มได้ทั้งวันนะครับแสงมณีบอกปั๊มได้ทั้งวันนะครับ แสงไส้แตกแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโดนไปสามเข่าครับ จะลงแล้วนะครับ แข่งกันโดนนี่ แข่งกันโดนเลย สวัสดีหนึ่งพันนะครับ
มีไถนาด้วย
มีไถนาด้วยนะครับ แข่งกันโดนแข่งกันโดนเฮ้ยจะลงเอวครับโอ้โหลงเอวแล้วครับเสียอาการครับดอกนี้โอ้โห ลงเอวล้มทับนะครับเสียอาการแล้วครับโอ้ยโอ้โหดูดูพี่หินมาโอ้ไม่ไหวนะครับ เปรี้ยวมาเปรี้ยว มาแล้วครับโอ้ยเตะขวาก่อนนะครับยัดแล้วครับ โดนยัดไส้แล้วนะครับ เริ่มโดนขวางแล้วครับแสงตัวนี้ จับขาแล้วไถนาแล้วครับโอ้โห แทงโอ้โหดูความแข็งแรงแสงมณี โอ้โห ดูดูความแข็งแรงแสงมณีไฟนี้นะครับ ใครมา เสียบแล้วนะครับเสียบแล้ว โดนแล้วครับโดนซ้ายแล้วนะครับ ยังไม่ลงครับ ยังครับ ยังไม่ลงครับ
ไอ้นี่ก็จะคุกเข่าอย่างเดียวเลย
ยังไม่ลงครับยังครับยัง เรียกแล้วนะครับ เรียกแล้วนะครับ ยังนะครับแสงมณีบอกยังนะครับยังไม่ลงครับ ยังไม่ไม่ อะไรนะครับ ไฟนี้ผมจะยอมตายในหน้าที่นะครับแสงบอก แสงบอกว่าไฟนี้ผมยอมตายในหน้าที่นะครับ แทงอย่างเดียวไอ้เขียวลูกพ่อ <laughs> ใครก็ไม่รู้เนี่ย ดูดูแสงปั้มเสร็จแล้วมาดูเพชรสมานนะครับเพชรสมานเข้าค่ายเรียบร้อยนะครับ เพชรสมานเข้าค่ายเรียบร้อย เพชรสมานอยากปั้มหรือเปล่าครับ ไม่นะครับนะเพชรสมานไม่เอานะครับ ดูนี่นะครับ <coughs> แทงเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับผม วางแข้งขวาไป ขวางแล้วครับ อาการไม่ดีครับลงอาการไม่ดีหมุนกำลังอาขาวเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยโอเคครับ เอามาถามความ ก่อนนะครับก่อนนะครับสามคนก่อนนะครับผมมาครับผมเข้าแบบ ก็สามครับโอ้โหมาหนึ่งครับ มาสองนะครับ สามนะครับเฮ้ยการเรามาถามความมั่นใจไฟนี้เป็นไงครับแสงมณี
สุดยอดครับ
ไฟนี้
แข็ง
แข็งนะครับ เอะร่างกายหรือว่าอะไรครับ ร่างกาย
ร่างกาย
อ๋อร่างกายนะครับนะ ร่างกายแข็งดูครับไฟนี้ดูสภาพเนื้อตัวร่างกายของแสงมณีนะครับ กำลังเริ่มนะครับก็กว่าจะถึงวันวันชกก็ ไม่มีนะครับไขมันมันก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีกันเรื่อยๆนะครับนะไฟนี้มั่นใจ เต็มร้อยนะครับ
ก็เต็มที่ครับเต็มที่ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยครับวันที่ห้าวันที่ห้ากับคุณเจริญครับที่ช่องสี่
ครับผม ฝากเป็นกำลังกำลังใจแสงมณีด้วยนะครับวันที่ห้านี้ สนุกแน่นอนครับผม พันกว่า เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอล เอกลักษณ์ครับเอกลักษณ์
เอกลักษณ์ครับ
สวัสดีครับผม
นี่เป็นไงบ้างวันยังไงก็สู้ๆต่อไปครับ
ครับผม
หมกเจ็บครับ
แปดเข็มครับเมื่อวาน
แปดเข็มแปดเข็มเมื่อวานเนี่ยครับ
ครับผมพลาดครับเอาใหม่ครับผม
ยังไงก็ฝากเชียร์ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้เอกลักษณ์ต่อไปด้วยนะครับ
ครับผม
พวกเราก็จะสู้เต็มที่ครับ
โอ้ยผมยืนไม่ได้อยู่ในกล้อง
เป็นไงครับเมื่อวานครับ
เหมือนเดิม
เมื่ออะไรเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเกมกีฬามีแพ้มีชนะ
เสียตังค์ไม่เสียชีวิตนะครับ
ถูกเสียตังค์ไม่เสียชีวิต แล้วโลแกนนี้ใช้ได้ตลอด เอาใหม่เอาใหม่
แต่ถ้าเสียบ่อยก็
ไม่เป็นไร ธรรมชาติดีนะไม่มีที่เล่น โอ้โหแฟนคลับเยอะแต่ว่า นู่นไปสัมภาษณ์เพชรสังวานนู่นบอกแก้ตัวกับตัวนู้นนู่นไปสัมภาษณ์เพชรสังวานหน่อย
นี่เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อตัวเพชรสังวานไหนวะมันคือ เพชรทรมานครับ เป็นไงบ้างครับไฟนี้ครับ
อ่าสวัสดีครับ ก็ซ้อมมาตลอดครับตั้งแต่โควิดผม ไม่ได้ไปไหนครับอยู่แต่ค่ายครับ
ครับยังไงก็การันตีคู่ดูเดือดไฟนี้นะครับการันตีคู่ดูเดือดยังไงก็ไม่ถอยแน่นอน
ครับผม
ยังไงก็ฝากแฟนคลับด้วยอ่ะฝากหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับวันที่สิบสี่นี้ครับผมเต็มที่แน่นอนครับ ผมรอติดตามครับผมผมครับ
ช่องเจ็ดครับอาทิตย์หน้าครับช่องเจ็ด โอ้
เหนื่อยจัด
เฮียกูป้อนทั้งวันเหงื่อไม่ออกพอปั้งผู้หญิงเหงื่อแตก ครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่องเจ็ดอาทิตย์หน้า นะครับ พี่พี่ฝากผลงานหน่อยเร็ว ฝากผลงานหน่อย
ดีค่ะ
เอา
ไม่รู้จะพูดอะไร
ฝากผลงานเออ
อ๋อใช่ใช่ใช่ วันที่เท่าไหร่วะวันที่สิบสี่กุม
อาจำวันก็ไม่ได้ สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แน่เลย
ใช่ค่ะวันที่สิบสี่กุมภาจะมี หนูจะ cover เพลงค่ะ ใน YouTube ช่องข้าวสารค่ะ ช่องข้าวสารซาวค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ อะไรวะ ผลงานอะไรวะ
อันนี้น้องสาววิวีนะน้องสาวแท้ปะ
ใช่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อวินัทนะคะ ฝากติดตามผลผลงานมวยไทยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากถ้าอยากติดตามหนูก็ติดตามในเฟซวินัทสิทธิ์ช้างสิงห์หรือโอ๊ตโอ๊ตสิทธิ์ช้างสิงห์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วีไว้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะใน Facebook วี ไว้ สิทธิ์ช้างสิงห์ค่ะ แล้วก็ใน ไอ จี วี ไว้ไอดาดาค่ะ
นี่ น่ารักทุกคนครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่บอล บอลตัวนี้
ฟาดได้ปะ เออมันเงากัน วีวีเป็นคนจังหวัดไหนครับ คนกรุงเทพครับ อายุวีวีสิบหกครับ ฮะพี่สิพี่สิบสาม พี่สิบสาม ได้มีอะไรถามวีวีไหมครับ เดี๋ยวดูกัน ยังไม่อ่าน คนไหนสเปคครับสเปคทุกคนครับ น้องน้องน้องครับน้อง ไหนวะอีกสองคนนี่ไหน ไปละ ได้ครับ
ต้องเอารูปไม่ใช่ผมเอารูปนะ
เอารูปเหลือลูกครับ
แล้วแต่คุณนะคุณมีคุณมีปัญญาหรือเปล่าไม่ใช่ผมมีปัญญา
ไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ยววันหน้าวันไหนๆว่างเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดใหม่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยวันที่ห้านะครับวันที่ห้าต่อยกับ ต่อยกับพี่ชูเจริญนะครับ บ๊ายบายครับ